ครับผมอั้มอยู่กับป่านะครับ
สวัสดีค่ะ แบลทำคลิปไปเรื่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยผมจะพาน้องแบ้วไปห้างของพานสายนะครับ ที่ได้สร้างใหม่นะ ก็ห่างจากนี้ก็ประมาณ20โลได้นะทุกคนอยู่ห้างพานสายเนี่ยก็ อยู่บนยอดเลยนะ
ใช่ อันนี้เราเนี่ย เดินขึ้นมาไกลแล้วนะคะพี่ๆ ก็กว่าที่จะได้เปิดคลิปเนี่ย เดินมา20กว่ากิโลแล้วนะ
ใช่ ก็เดินมากันแค่สองคนนะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนยอดเขาอีก ไกลเลย
ใช่ เขาก็ชันมากเลยทุกคน
ใช่ โอเค
เดี๋ยวไปกันครับ
ถ้าพี่ๆได้ยินเสียงรถเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีแก๊งของไอ้พวกพม่านะ
ใช่
มาแบบว่าคอยล่าที่จะแบบว่าคอยแบบฟันคอคนนะพี่ๆนะอันนี้เข้ามาก็ต้องระวังตัวด้วย
อ่า
เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้พวกพม่าเนี่ยมันซุ่มดักอยู่ตรงไหนนะ
ใช่ มันก็ขี่แบบ มันขู่เรานะ ขี่ให้เรากลัว เราก็ต้องแบบพยายามเดิน พยายามที่ไม่ ให้เดินลงกันอ่ะ
แต่แน่นอนที่เรามาวันนี้เนี่ย เราก็มี ของดีติดตัว แน่นอน ไม่งั้นเราจะไม่ขึ้นมาเนาะพี่บัวขาวเนาะ
ใช่
ก็ถ้ามันโผล่มาเนี่ยก็อยากลอง ท้าตัวตัวกับมันเหมือนกัน
อ่า
ถ้ามันแน่จริงเนี่ย
มันไม่กล้าเข้ามาแน่นอนเราเพราะเราก็มีของติดตัว
ใช่ เออ
เข้ามาในป่าไม่มีของติดตัวนะก็แย่นะ
เนี่ยเอาพวกอันนี้มานะพี่ๆนะ เอาลูกแก้วดวงจิตนะ
ต้นไม้ก็ได้ล้ม
มันมีแก๊งปาดคอคนด้วยนี่
ใช่
ช่วงนี้มันระบาดอยู่นะ
ถึงจะเป็นแก๊งน่ะมันก็ไม่กล้ากันหรอกเพราะเราก็มีอาจารย์แบลก็มีอาจารย์แต่ผมเนี่ยไม่มี ก็ไม่มีใครกล้าหรอก แกนั้นนะ แล้วก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆทุกคน
โหเนี่ยทางชันมากๆเลย
ก็จะตามทางใช่
โหนั่นเป็นโพรงเลยพี่ภูเขาเห็นไหม ต้นไม้ต้นเนี้ย
อืม
เนี่ย
เป็นโพรงนะทุกคน
น่าจะมีแบบว่าเจ้าที่เจ้าทางนอนอยู่นะ
อ่า
แบบว่า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะ
เอาไฟ เอาไฟอยู่
ใช่
โหเขาก็สูงมากๆเลยนะ
อ่า
ดูสิ แบบนี้พี่ดูทางเลย
ทางก็สูงนะทุกคนดู นี่นะ อ่า
โหต้องเดินแบบ เข่าอ่ะพี่เพราะว่ามันสูงอ่ะมันต้องเอียง
ชันนะทุกคนนะ ขนาดเราเดินยังลื่นนะทุกคนนะ
ใช่
หินเนี่ยเยอะมากเลย
นี่พี่ภูเขาเป็นไง
เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยมาก
แต่ห้างนี้พระสายสร้างเนี่ยเขาสร้างเพื่อส่องสัตว์นะคนนะ ไม่ได้สร้างเพื่อ อยู่นะก็สร้างเพื่อส่องสัตว์
อันนี้ เป็นห้างพานสาย อันใหม่นะที่สร้างไว้เพื่อ
ทุกคน สัตว์ป่าเนี่ยมันจะมากินในนี่ลูกเม็ดมะกอก
สูง
อยู่ที่ตรงนี้เราชี้ต้น มะกอกให้พี่ๆฟังนะให้พี่ๆดูนะ
นี่ชี้ให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นต้นไหน
ว่า ทำไมห้างว่าทำไมพันสายถึงมา ทำห้างแถวนี้นะทุกคน ห้างเนี่ยก็เป็นห้างทองสัตว์นะทุกคน ก็จะมีใบไม้เนี่ยรอบห้างเลย ก็จะ ไม่ให้สัตว์มองเห็นว่าไอ้นี้มีคนมาอาศัยอยู่เนี่ย ให้สัตว์มองเห็นว่าเป็นป่าเหมือนเดิม
อืม อ๋อ
ที่มันเคยเดินมา
อืม
คือมันก็มาจากป่าให้นู้นนะ
นู่นนี่
มาป่าทางนู้น
นู่น
มันก็จะเดินมาทางนี้นะ
ไกลเลย
ทุกคนเนี่ย เราไปกองหลัง
เนี่ย
ลงนะ
โล่งจริง
ก็ เป็นต้นนี้เลยนี่
เดี๋ยวจะ
ต้นมะกอก
ส่องกล้องหลังให้พี่ดูแล้วกัน ต้นมะกอกนี่โอ้โห ขนาดเนี่ยใหญ่
นี่คนต้นมะกอกใจมาก อันนี้ก็เป็นห้างของพันฝ้ายสีแก้วนะที่ได้สร้างไว้ ได้เป็นอาทิตย์กว่าแล้วคน นี่ก็จะเป็นต้นมะกอกที่สัตว์ป่ากินนะ นี่ก็ได้กิน ไปหมดแล้วทุกคน เกลี้ยงเลยนะ
นี่นะคะพี่เป็นขนาดของต้นมะกอก
นี่เป็นดอกมะกอก ดูมะกอก
ไหนพี่ นี่นะ นี่นะว่ามันเป็นต้นมะกอกจริงๆ
ใช่เนี่ยเต็มเลยข้างล่าง
เนี่ยพี่โอ้โหเพียบเลย
สัตว์ป่าก็พวกเก้งพวกอะไรมากินนะ แล้วก็มาส่องสัตว์
อันนี้เป็นห้างของพันสายนะพี่
ใช่
โอ้โหอยู่สูงมากเลยนะ
สูงไหม ประมาณ10 เมตรได้ทุกคน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทีละคนแล้วกัน
ให้น้ำแบบขึ้นไปก่อนนะ
ไหนอะงั้นพี่บัวขาวลอง ถืออันนี้
เดี๋ยว ให้น้องแบลขึ้นไปก่อนนะ
เดี๋ยวจะลองขึ้นไปก่อนเลยนะพี่ๆเดี๋ยวรอสักครู่
เอา
หรือว่าพี่บัวขาวจะขึ้นก่อน
แล้วแต่ ขึ้นก่อนก็ได้
โอเค เดี๋ยว ขอพักขาตรงนี้ก่อนนะคะพี่ๆนะ
ละ
เพราะว่ามันอันนี้ด้วย
เราขอพักก่อนนะ ผมก็ได้ขึ้นมาก่อนนะน้องแบลก็ได้กำลัง ตามขึ้นมาทุกคน ขึ้นมาก็เหนื่อยมากทุกคนสูงจัดเลย
ค่ะพี่บัวขาวเขาสูงนะพี่ๆนะ ก็เลยขึ้นได้ไว แต่หนูอะไม่ได้สูงมากนะ
ใกล้ถึงแล้วทุกคนนะ อีกใจเด้อ มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนน้องแบลครับ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย
โห กว่าจะขึ้นมาถึง
เหนื่อยไหม
ยังเหนื่อย โห บนห้างนั้นสูงมากๆเลยนะพี่ๆนะ
มันจะเป็นใบไม้ที่ ตอนแรกใบไม้ยังสดอยู่นะคุณ เดี๋ยวต้องบรรยากาศอีกรอบนึง ดูผมนะก็มานะ
จะส้มเหรอ ดู
เอา เราได้นั่งพักไปสักพักนึงนะ
ใช่พี่ นี่ตอนนี้เห็นไหม ขึ้นมารอบนนี้ละกางเกงก็เปียกนะเพราะว่าแบบเดินพวกลุยน้ำมาด้วยเนาะ ทางนั้นมีพวกน้ำมีพวกพี่ว่าเขาก็อยู่ตรงนี้
นี่ต้นมะกอกเราขึ้นมาเราก็ได้เห็นอีกเห็นบนยอดมันเลยนะ
เนี่ย เห็นอีกมุมมองหนึ่ง มุมมองที่แบบอยู่บนยอดสูงนะพี่ๆนะ
เนี่ย ต้นมะกอก ที่สัตว์ป่าเนี่ยมันมากินได้ สัตว์ป่ากินได้เรากินได้ทุกคน เป็นมะกอกป่านะ มะกอกป่ามันจะไม่เหมือนมะกอกบ้านเรา
ใช่ใช่
อันนี้มันเหมือนยังไงอะสัตว์กินแล้วมันจะหวานแบบหวานจัดเลยใช่
หวานฉ่ำหวานฉ่ำ
แต่เรากินอะเรากิน <laughs> มันออกฝาดๆนะของป่านะ แต่ถ้ามะกอกบ้านเราเนี่ยอร่อยเลยทุกคน
ถ้าเรากินมะกอกป่าเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่แบบออกขมๆ
ฝาดๆเลย
ฝาดๆนะพี่ๆนะแต่ถ้าเป็นมะกอกที่เรากินนะมันบางต้นเนี่ยเปรี้ยว
ใช่ ใช่
ออกเปรี้ยวๆจะฝาดไม่มาก
ประมาณนั้น
มะกอกนี้ก็ทำแกงอร่อยนะถ้าเปรี้ยวๆเนาะทำแบบว่าเป็นน้ำซุปที่มันเปรี้ยวๆพี่แล้วก็มีแบบใส่ปลา
ใช่ มันก็ทำได้หลายอย่างอยู่นะ
ที่เราว่านแหเองนะพี่ ใช่มันทำได้หลายอย่างแล้วก็ เอาไปแบบ จิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้ไอ้ลูกที่กรอบๆนะพี่นะ
บรรยากาศคุณ ดีนะบรรยากาศเย็น
ใช่
วันนี้ก็เป็นวันฟ้าครึ้มนะคุณฝนก็ตกปล่อย
ครึ้มจริง เนี่ยไอตอนแรกเนี่ย ตอนที่เราแบบ กำลังจะออกเดินทางนะคือฟ้าเนี่ยไม่ครึ้มแบบนี้นะ
ๆใช่ฟ้ามืดไปเลยอ่ะ
พอเราแบบ พอเราเริ่มมาเหยียบพื้นป่าเนี่ย แบบว่ามันเริ่มมืดขึ้นอ่ะพี่
อ๋อใช่ด้วย
ๆเนี่ยบรรยากาศนี้นะ ก็คือแบบมันพายคอยหล่อนะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ตอนช่วงนี้นะมันมีแก๊งไอ้พวกโจรตัดคออยู่นะพี่ๆนะ
อืม ใช่เราก็ต้องระมัดระวังนะเข้าป่า
ใช่
มันคือดอกอะไรนะ น้องแม่พอรู้ไหมพี่ลืมชื่ออ่ะ
ลีลาวดี
อืม นู่นอยู่ไกลมากเลยคุณ
แต่ก่อนเขาเรียกว่าดอกลั่นทมนะ
ดอกสวยจัง
เขาเรียกว่าดอกลั่นทมนะพี่รู้ไหม แต่ก่อนอ่ะ
ไม่รู้เลย
เขาเรียกว่าดอกลั่นทม
อืม
ถ้าเราปลูกอยู่แถวบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นความที่แบบนำพาความโชคร้ายเข้ามาในบ้าน เพราะว่าคำว่าลั่นทมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ชื่อที่ดีอยู่แล้วนะ
นี่คนกล้วยไม้เต็มต้นเลยนะต้นนี้
นี่ต้นใกล้ๆต้นมะกอกอ่ะกล้วยไม้เต็มต้นพี่ดู
มีทุกต้นอ่ะทุกคนตอนแรกผมนึกว่ามีคนมาปลูกนะแต่ไม่ใช่
ใช่ ไม่มันมีทุกต้นเลย นี่
นะ
ไว้เดี๋ยวซูมข้างหลังให้ดูนะ
ถ้าคนมาปลูกเนี่ยคนอะไรจะมาปลูกได้ทุกต้นนะ เห็นไหม นี่สีเขียวๆนะตรงกลาง
นี่พี่ เห็นไหม
เต็มต้นเลยทุกคน
โหมีเยอะมากอะบอกเลย
ใช่
เนี่ยถ้าพี่ๆเข้ามาดูแบบในเข้ามากับพวกหนูนะคือเราจะเห็นแบบเต็มต้นเลย วิวนะสวยมากเลยนะพี่
ตรงมาสูงทุกคนดูเห็นวิวในหมู่บ้านหมดเลย
คือเราขึ้นมาบนยอดเขาเลยนะ
ใช่
เนี่ยเราขึ้นมาแบบว่าบนยอดเขาเลยนะพี่ๆนะส่องลงไปก็เห็นแบบเขียว
โอ้ กล้องสั่นเลยนะมือ ขึ้นมาสูงจัดมันต้องมีสั่นนั่งแหละ
เนี่ยแหละขึ้นมาใกล้ๆชายแดนเลยพี่ๆนู่น
ใช่คนดูชายแดนอยู่ฝั่งนู่นนะ
นู่น
โอ้ จะขึ้นมาแล้วส่องเจอหมดเลยนะหมู่บ้านชายแดน
ใช่
ดูเขาทุกคนดูบรรยากาศ โอ้สวยจัด
อุ้ย แต่พี่บัวขาวเนี่ยไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะก็เลยจะ
ใช่ ก็เลยต้องถือไว้ทุกคน
ต้อง ใช่ก็เลยต้องถือไว้
นี่ต้องไปก็ได้ตั้งกล้องไว้นะ
นี่เดี๋ยวเราจะนั่ง
แล้วก็จะนั่งพักนั่งคุยกันเนี่ย
พักนั่งคุยตามภาษาอันนี้นะญาติพี่น้องกัน
ใช่ทุกคน
ที่แบบเราขึ้นมาในป่าเนี่ย
ผมตั้งได้ปะไม่รู้
ตั้งได้ไหมพี่
แต่กลัวตก
ไหนเออกลัวมันตกจริง
ถ้าตกนี่ ช่องหายเลยทีนี้ ตับล่น
กลัวแบบอันนี้นะ
ผมก็ใส่เสื้อสีแดงมาแป๊ดเลยทุกคน เขาป้าใส่เสื้อสีแดงนะไม่ควรนะทุกคน
นี่นะพี่ๆนะ เดี๋ยวนำของใส่เข้าไปในกระเป๋า เดี๋ยวของมันอันนี้ขึ้นมาก็ซวย เดี๋ยวเราจะอันนี้ไม่ได้นะ
ใช่
เวลาแบบเราแบบรีบๆนะพี่ๆนะ พี่บัวขาวจะตั้งได้ไหมเนี่ย
นี่นะ
ไหน
ถือเอาก็ได้
ลองดูดิ ได้ไหม
ทำอะไร
ลองแบบตั้งตรงนี้ได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือเอาก็ได้
กล้องมัน
กลัวมันตกไม่ใช่หรอ
ไหนพี่ลองเขียนนี้ได้ไหม
ไม่อยู่ละมั้ง
เอาแบบดีๆเลย
กลัวตกเลยทุกคน
ได้ไหม แบบเราจะได้นั่งคุยแบบสะดวก
อืม
นี่นะพี่ๆนะ
วันนี้พอแล้ว
นี่
นั่งคุย โอ้ย
เมื่อวานที่มาป่าท่านราศีให้มา แต่อันนี้ติดตัวมาเพราะว่าเป็นของท่านโอ้ท่านราศีอันนี้เป็นของท่าน พญานาคราชนะพี่ๆนี่3 สีเลย
ผมก็ไม่ได้มีนะ
ท่านพญานาคราชให้มานะพี่ๆ
อืม
เดี๋ยวหนูให้ดูเป็นสี มันจะเป็นสีเขียว เหมือนสีเขียวแบบออกสีดำๆนะพี่ๆนะ สีที่แบบลึกลับมากอันนี้สีแดงมีฤทธิ์เยอะ สีแดงเปี่ยมไปด้วยความ โหดร้ายบอกเลยใครมาทำร้ายเราเนี่ย มันต้องโดนในพวกนี้ไปนะพี่ๆนะ
โหโทรศัพท์ตกใจ เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ใครวะ
นี่วะ
หนู ใครอะยังไม่เห็นตัวเลย
เฮ้ยทุกคน
พี่
โดนสลับไปกล้องนะให้พี่ๆดูนะ เห็นไหมทุกคน
เขาอยู่ข้างล่างนั่นแหละ
เบลอๆ
เดี๋ยวส่องให้ดูแล้วกันเป็น
เฮ้ย
เอากล้องหลังให้พี่ดูกัน
เองมาทำอะไรกัน
เหมือนเสือสมิงเลยน้องแบ้ว
นี่เหรอ
ใช่ ดู การแต่งกายมันนี่
พวกเอง ทำอะไรกันในป่า
พวกหนูมาเดินเล่นเฉยๆค่ะ
เองมากันแค่สองคนเหรอ
ใช่ มากันแค่สองคน
ก็ดูสิคะว่ามากี่คน
มา ลงมาคุยกับลุงก่อน
แล้วลุงเป็นใครคะทำไมต้องให้พวกหนูลงไปคุยด้วย
ใช่
ลุงเป็นชาวบ้านแถวนี้แหละ
ชาวบ้านแต่งกายอย่างนี้เหรอ
แถวนี้ไม่มีบ้านคนนะลุง
เออ มา ลงมาคุยกับลุงก่อน
เฮ้ยอย่า สมิงมันกำลังล่อลงไป
ใช่ ชาวบ้านที่ไหนเรานี่แหละคือชาวบ้าน
ลงมาคุยกับลุงก่อนแล้ว
ชาวบ้านนี่หน้าไม่คุ้นเลยนะลุง
ลงมาคุยก่อน
ทำไมต้องลงไปด้วยอะ ชาวบ้านมันแต่งตัวอย่างนี้เหรอลุง
ทำไมลุงปล่อยผมพลุงพลังอย่างนั้นล่ะ
ใช่
ไม่เคยเห็นหน้าลุงด้วยในหมู่บ้านเนี่ย
พวกเองก็ลงมาดูหน้าลุงให้ชัดๆสิ เร็ว ลงมาคุยกัน
แกล้งถามชื่อเขาไหม
ลงมา
ถ้าชาวบ้านจริงแล้วลุงชื่ออะไร
ลุงชื่ออะไรล่ะ ลุงบอกมาสิ
เราเป็นชาวบ้าน
ถ้าบริสุทธิ์ใจอะ
เรารู้จักหมดเลย
แน่จริง แน่จริงลุงก็มาหาพวกเราเองสิ
ถ้าเป็นชาวบ้านพวกลุงก็ต้องขึ้นมาได้ดิ
ข้าขึ้นไม่เป็น
อ๋อ นั่นทุกคน
พวกเองลงมาคุยกับข้าข้างล่างนี่
ใช่
เล่ห์เหลี่ยมนะพี่ๆนะ
จะได้คุยกันให้รู้เรื่อง
สมิงจริงๆนะ
เจอมาเยอะแล้วนะ
ถ้าเป็นคนเนี่ยมันจะขึ้นมานะ
เล่ห์เหลี่ยมเต็มๆเลยพี่บัวขาวระวังมด
โอ้ย
ระวังมดระวังมด
ตอนนี้ อันตรายกว่าสมิงก็หมดเลยทุกคนเต็มเลย
มดเพียบเลยนะพี่
มดดำเต็มทุกคน
มีไม้นะ
เร็วๆลงมาลงมา ลุงอยากคุยกับพวกเอง
ยังไม่รู้เลยว่าลุงชื่ออะไรลุงเป็นใครมาจากไหน
ใช่
ลุงเป็นชาวบ้านแถวนี้แหละ
เอ้าชาว
แถวนี้ไม่มีบ้านคนนะลุงอันนี้กลางเขาเลย
อยู่กลางเขาเนี่ยมันจะมีชาวบ้านมาเดินเล่นแถวนี้ยังไง ทุกคนดู
อยู่แบบว่า
มีแต่ป่านะ
อยู่เกือบสุดเขตชายแดนนะพี่นะ
ใช่นะ
เนี่ยเดินขึ้นมา
มาลงมา ลงมาคุยกับลุงหน่อย
นี่ไม่ต้องสงสัยนะพี่ๆนะ พวกพม่ามันลาดตระเวนนะช่วงนี้
พวกเองขึ้นไปทำอะไรสูงจัง
ที่เราไม่เจอไอ้คนตัดคอนี่เสือสมิงไม่กินหมดแล้วหรอ
อืม โหมันถึงมาหาเราเนี่ยเนาะ
มาลงมาคุยกับลุง ลุงอยากคุยด้วยแล้ว เร็วๆ
ไม่ลงอ่ะลุงลุงเป็นใครยังไม่รู้เลยลุงก็บังคับให้ลงอยู่เนี่ยแหละลุงก็ไม่บอกว่าลุงชื่ออะไรลุงเป็นใครมาจากไหน
มึงจะไม่ลงเหรอ
ขึ้น
อ้าวขึ้นมึงกูแล้ว
ฮะ มึงจะให้กูขึ้นไปลากมึงลงมาไหม
ขึ้นได้ก็ขึ้นมาสิ ลุง ไม่อยากให้ขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาขึ้นมาเก่งจริงอะ
พวกมึง ต้องตายอยู่ในป่านี้ ฆ่าพวกมึง
ป่านี้ไม่ใช่ของลุงคนเดียว
หมด
ใครๆก็ขึ้นมาได้ แล้วลุงเป็นใคร
กูบอกมึงแล้วไง กูเป็นเจ้าบ้านเดี๋ยวนี้แหละ
เจ้าบาง
ถ้าลุงเป็นชาวบ้านแน่จริงอ่ะลุงก็ขึ้นมาสิ
กูไม่อยากขึ้นไป มึงก็ลงมาคุยกับกูสิ
อ๋อพวกเราก็ไม่อยากลงไปเหมือนกัน ต้องขึ้นมาจะให้ลงไปทำไมล่ะ
มึงจะลงไม่ลง ฮะ กูบอกมึงดีๆแล้วนะ
ลุงก็ลอง แงนหน้าขึ้นมาดิ แน่จริงอ่ะ
นี่พี่ๆถ้า เขา เอาอันนี้ลงมานะนี่นะ ส่องไม่เห็นหนูนะ นี่นะ หนูจะรีบเป่าคาถาไว้ก่อนโอเคพี่ส่องให้หน่อย จะส่องจะอันนี้ไว้ ลูกนี้นะถ้าหนูโชว์ไปอ่ะเขาอาจจะ ถ้าเป็นคนร้ายเนี่ยเขาจะร้อนนะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวหนูท้องก่อนแล้วกัน
มึงทำอะไรกู
เฮ้ย
มึงทำอะไรกู ร้อน ร้อน ร้อน
เพียง
พวกมึงทำอะไรกู
เฮ้ย
ร้อน
มันร้อน
มันร้อนจังวะ
ใช่วะ
มันร้อน
ลุงไม่หนี นี่นะลุงเขายังไม่หนีนะพี่ๆนะหนูว่า
ร้อน ร้อน
เฮ้ยมันไปแล้ว
เออ
มันไปแล้ว
ไป
เฮ้ยมันหนีลงป่าไปแล้ว
ไปทางไหนเอาหายไปเลย
หายไปแล้ว มันหายไปแล้วอะ มันอยู่ตรงไหนอะ
เจอกระทาน้องแบลทีถึงกับ วิ่งหนีตะเลิดเลยนะทุกคนเลิดป่าเลย
นี่ว่าแล้วมันต้องไม่ใช่คนดีพี่ๆนี่นะลูกนี้นี่
นี่
มีอาคมมากเลยนะ ถ้า แบบว่าเรามีคาถาอะไรดีเนี่ยท่องไปเลยพี่ๆถ้าเจอไอ้พวกเนี้ย เราท่องไปเลยบทไหนก็ได้ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันเป็นคนดีหรือว่าคนร้ายเนี่ย เราก็ท่องไปเลยแล้วก็โชว์ลูกนี้ใส่มัน มันจะได้ ร้อนถ้ามันเป็นคนไม่ดีมันจะร้อนส่วนถ้ามันเป็นคนดีเนี่ย ก็จะไม่ร้อนนะพี่ๆนะ ก็จะปีนต้นไม้ได้ด้วยเนาะ
ใช่
แล้วแบบสมิงเนี่ย มันปีนต้นไม้ไม่ได้อยู่แล้วไง
ใช่
ที่มันมาเนี่ยให้เราอะพี่ๆหนูว่าคำพูดหนูก็ใช้ไม่ค่อยถูกนะ แต่ว่าพวกหนูเนี่ยเจออะไรมาเยอะแล้วไงก็เลยจะไม่ค่อยกลัวไอ้อะไรพวกนี้เท่าไหร่
ไหนๆ ใช่ ยิ่งเริ่มคาถาเลยเราก็ได้เปรียบหน่อย
ใช่แล้วก็แบบถ้าเตรียมตัวมาดีไม่ลืมอะไรนะก็คือ เราจะเอาตัวรอดได้มากพี่ๆแล้วหนูเนี่ยมีอาจารย์นะหนูก็เลยแบบไม่ต้องกลัวเท่าไหร่
ครับทุกคนอันนี้เราก็ได้ไล่มันหนีไปแล้วนะแล้วก็ลงจากห้างได้แล้วนะ
โอเค เดี๋ยว เราเนี่ย จะ ขอตัวลงห้างก่อน
ครับ เดี๋ยวไปจบคลิปข้างล่าง
ก็ ใช่เดี๋ยวไปจบคลิปข้างล่างเพราะว่า
เดี๋ยวขอตัวลงบันไดเลย
ใช่เราจะรีบหนีด้วยพี่ๆจะรีบหนีด้วยนะ
มันสูง เอาพา เอา
นี่นะ โอเคไป
เลยลงมาถึงกันสองคนแล้วนะ
นี่
ส่วนน้องแบลแล้วก็
นะพี่ๆนี่พี่บัวขาวมาด้านนี้ก็ได้มันจะได้สว่างขึ้น
ลงช้าอยู่นะ
ลงช้าเพราะว่าขาหนูเนี่ยสั้นกว่าพี่บัวขาวด้วยนะ ก็เลยแบบ มันก็เลยลงช้า แต่ก็ลงมายังปลอดภัยพี่ๆโอเคเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ท้าทายอะไรมากมายเพราะว่า
ใช่
หนูเนี่ยเคยเจอมาแล้วก็เลยแบบไม่ได้กลัวอะไรมากมายนะพี่ๆนะ
มีคาถาด้วย
แต่แบบ ถ้าพี่ๆแบบปกติเนี่ยที่แบบไม่มีอาจารย์หรือว่าไม่มีคาถาอะไรเนี่ยพี่ๆก็จะกลัวนะ โอเคเดี๋ยวจะรีบเดินทางกันลงไปเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละไลค์
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
กดแชร์กดติดตามกับช่องใหม่นะครับ กับ
พวกหนูสองคนนะ
อ้ำอยู่กับป่านะครับผม
นี่นะพี่ๆนะฝากช่องพี่ด้วย
อ้ำอยู่กับป่านะครับฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับก็ผู้ติดตามตอนนี้ก็100 กว่านะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะที่ติดตามนะครับผมไปกันครับ
โอเค